อรุณสวัสดิ์ทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่ stream นะครับผม สวัสดีครับพี่โจสวัสดีคุณเลยออกซานะแล้วก็เฮ้ยคุณชิโอยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับสู่ stream นะ เมื่อกี้เพิ่งตื่น โจซี่ที่รักว่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะคิดถึงทุกคนมากจริงๆจริงๆคิดถึงทุกคนมากเสียงเบาเหรอ แป๊บ แป๊บนะ ชัดขึ้นปะ ชัดขึ้นปะ ฮัลโหล ดังขึ้นไหม คือตอนนี้เร่งนั่นแหละ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์นะฮะผมเพิ่งเลิกงานอ๋อฮะ เราเพิ่งเลิกงานเวลานี้เหรอ โอ้ย my god ผ้าเช็ดแว่นอยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็น ไม่ใส่แว่นเรามองไม่เห็นทุกคน โอ้โหแล้วผ้าเช็ดแว่นโคตรสะอาด โต๊ะ ดังขึ้นนิดนึงโอเค อันนี้น่าจะพอได้ยินกันใช่ปะ ใช่ไหมใช่แหละ อันนี้ปรับ20แล้วนะ เยอะมาก อันหนึ่ง ตัวนี้25ดังไปไหม ดังไปไหม มรสุมที่บ้านจบยังคำตอบคือ จะจบเมื่อไหร่ก่อน จะจบเมื่อไหร่ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ใช่เวลาเลิกงานผมโอ้ my god โอ้ my god เลิกงานเช้ามาก สวัสดีคุณแมรี่นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ stream นะครับผม โอ้โห ตอนนี้เสียงมันเป็นโจเซฟแล้วทุกคน <laughs> กลายเป็นโจเซฟ อีกแล้ว โอ้ my god ได้ยินชัดละยังไม่ได้นอนเลยข้ามวันแล้วไปนอน คุณควรไปนอนจริงๆอ๋อใช่เช้านี้โจเอาข้าวเช้ามากิน ที่นี่ อืม ตื่นมาป่าข้างบ้านหายโอ้ my god ทางป่า เออ อาจจะเสียงแปลกหน่อยนะทุกคน เป็นโจเซฟอีกแล้ว อืม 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 ผมก็กินด้วยกินแล้วนอนโอ้โห มามามากิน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 แซนด์วิชได้ไงกับผมอ่ะ ป่วยอีกแล้วเหรอ เรียกว่ายังไม่หายมากกว่า สัปดาห์นี้ป่วยตั้งแต่วันไหนวะประมาณวันจันทร์ อันนี้พฤหัสแล้ว มันยังไม่หายดี แต่ดีขึ้นกว่าเมื่อวันจันทร์เยอะแต่ เมื่อวันจันทร์อะเสียงมันไม่หล่ออย่างนี้นะมันแค่ปวดหัว งงมากงงจริงงงจริง โอ้ยแล้วเสียงพัดลมคอมผมดังมากทุกคน ถ้ามันเข้าไมค์ขออภัยด้วย ไม่สบายใจก็พัก ไม่สบายใจก็พักว่ะ ชีวิตมีแต่งานกับนอนนะช่วงนี้ก่อนนะคุณชิโฮ บิ๊กฮักเออว่ะผมยังไม่ได้ตั้งสิ่งที่เรียกว่า ประแจป่ะวะ นี่ ปึ๊บ โอเค โอเค ไม่สบายก็พักพักแล้วคุณ พัก2-3 วันแล้วนะ คือมันไม่เชิงพักแหละมันก็แค่นอนกลางวัน นอนชั่วโมงสองชั่วโมง คือไม่อยากพักเยอะไงความรู้สึกผมอะ จริงๆ เพราะผมต้องเร่งตัวเอง วิ่งสปีด ถ้าเกิดเสียง อาทิตย์ก่อนผมก็ติดโควิดแต่หายแล้ว พักผ่อนด้วยนะคุณโอ๊ยทำไมมันหลอดแดงขนาดนั้น ก็พักผ่อนด้วยนะคุณก็ เดี๋ยวมันจะมีพวกลองโควิดอีกใช่ไหมก็อย่าลืมพักผ่อนนะ โอเค อืม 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 ถอดปลั๊กก่อนแล้วนึง ลืมถอด ปลั๊ก ลืมถอดปลั๊ก iPad อืม รู้สึกเหมือนยังเมาขี้ตาอยู่ แน่นอนครับ ไม่นอนไม่ได้ เดี๋ยวหลับคางาน จริงจริง อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนด้วยนะ เพื่อสุขภาพของคุณ ตีกับเทคโนโลยีแต่เช้าเลยเหรอ อาจจะเมาเมากาวๆหน่อยนะคะช่างนี้ อืม คุณก็เหมือนกันที่รักของผม <laughs> เออ ครับ ครับผม ครับผม อืม ก็พยายามพักผ่อน เออ ก็ต้อง ใช่ยังทำมีงานค้างอยู่ไม่เสร็จเลย อืม ขี้เกียจอะ เริ่มเริ่ม คุณโจเล่นเรียลิตี้นานหรือยังครับ ให้พูดตรงๆเลยว่า เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานครับ เมื่อวานครับผม อืม แบบว่าใช่เพิ่งเล่นเมื่อวานเลยแบบ เพิ่งเริ่มเล่นจริงๆนี่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเปิดไลฟ์ YouTube อะจะเปิดในเรียลิตี้ได้ไหมแต่ว่าผมขี้เกียจมาก เซตสองอย่างมันไม่สะดวก จริงๆ อืม โอ้ย ใช่ จริงที่แบบ ถ้าเป็นเวลานี้อะแล้วแบบมีคนแบบ เข้ามาใหม่เข้ามานี่เขาจะสงสัยเปล่าวะว่าแบบเราเป็นผู้ชายหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โห อืม ตรงนี้ไปไอห่างไม้ด้วย อืม โอเค เพิ่งนึกออกว่ามีเรื่องพูด พวกคุณสงสัยกันป่าว่า ในกิจล่าสุดอะ ใครเป็นคน ตอบกลับข้อความ เอาแบบเป็นตัวละครนะไม่ใช่ตัวผม คือคนพิมพ์อะผมอยู่ละแต่ว่า อันเนี้ยตาม story อะตาม lore เลยอะ ตาม lore เลยใคร สภาพขนาดนี้ไม่น่ามาไลฟ์ไอไม่พักเดียวคือ ผมหยุดไลฟ์มาหลายวันแล้วไง ก็เลยต้องมาบ้าง ตอนแรกนึกว่าน้อง <laughs> ลืมล็อกบ้านหรอ เปล่าฮะ ไม่ได้ลืม <laughs> ผมว่าคุณแมรี่น่าจะเดาได้ว่าเป็นตัวละครไหนวะ ดูทรงละ เอาจริงมันก็ไม่มี มันไอที่โผล่ในช่องโจเซฟีนมันก็มีแค่ไม่กี่ตัวละครปะ หน้าเดิมๆอะ แบบถ้าตามรอแล้วมันก็มีแค่สองป่ะ ใช่มีแค่สองแหละ ไม่ได้ลืมล็อกบ้านหรอก จริงๆ อยากเดาเหมือนกันแต่ลืมทุกอย่างตอนนี้ในหัวมีแต่งาน ยังเดาไม่ออกเลยครับ คือตัวละครในรอโจอะ มีแค่สองคน หมายถึงรอแบบว่า เหมือนแบบ story หลักเลยที่เป็นแบบ ไอ้นั่นอะแต่ถ้าเป็นแบบ เอาจริงๆรอ มันจะมีรอฝั่งของผม เองเลย ที่มีแค่สองคนแล้วก็ มีฝั่ง ที่ผมไปเชื่อมกับเพื่อนด้วยผมเชื่อมจักรวาลกับเพื่อนด้วย คือในส่วนแห่งฝันอะมิติแห่งฝันอะจะมีแค่สองคน ก็คือโจเซฟีน กับน้องโฮตารุ ไปเลือกกันเอา ใครตอบคุณ ใครเป็นคนตอบกันแน่ไม่บอก โอ้ย เขาบอกขี้เกียจวาดมาก จริงๆ just ขี้เกียจวาด ก็วาดเขาเบี้ยวด้วย พระเจ้า เลือกทีละของผมจบ โอเคเลยฮะ ดูแล้วว่าใคร จบข่าวฮะ ก็จริงๆมันเดาง่ายอยู่เพราะว่าคือแบบว่ายังไง คือมันก็มีแค่สองตัวละครอะมันหนีไม่พ้นจากนี้หรอกจริงๆ ใช่ไหมมันหนีไม่พ้นหรอก คือโปรเจกต์หลักผมอาจจะพูดได้ไม่เยอะแต่ว่านั่นแหละ ถ้าแบบว่า ตามที่สปอยใน Twitter ก็อย่างนั้นแหละฮะ โอเคดีขึ้นเยอะเลย มานั่งแก้งานด้วยเช้านี้ แต่น่ารักมาก ใช่ น่ารักมาก อ๋อใช่ ผมยังไม่ได้บอกเลย ผมบอกไปแล้ว ผมบอกไปแล้วรอบนึงแต่ว่าก็จะบอกอีก ปีนี้ผมลงอาร์ไฟนะฮะ แต่ว่า คือเปิดไว้เฉยๆ อาจจะไม่ได้บอมใคร ไม่ได้บอมใครก่อน ถ้าเกิด ไม่โดนบอมนะฮะ คือเปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน เอาจริงที่ลงใน Twitter นี่ก็บอมไม่ดีนี่ก็แบบอะไรนะ สปอยใหญ่มากเลยจริงๆ ใหญ่โคตรๆด้วย ใหญ่แบบใหญ่จริง แบบ ถ้าปกติแล้วเขาก็ไม่น่าสปอยขนาดนี้ป่ะ อันนี้สปอยเยอะมาก <laughs> ไม่ต้องห่วงสำหรับไม่รู้อะไรแน่ๆเพราะไม่ได้สอบ เยี่ยม เยี่ยมครับ เยี่ยมเลยครับ ลุ้นว่าชื่อผมจะไปอยู่ในไหน ไม่คือนี้คือชื่ออะชื่อไม่ได้ขึ้นแต่ว่า สิ่งที่พิมพ์มาขึ้น คือผมไม่ได้ใส่ชื่อ ในกระดาษโน้ตนั้นไม่ได้ใส่ ผมพิมพ์แค่ข้อความไป แบบตั้งใจไม่ให้ใส่ เพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่าแบบเผื่อบางคนไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจแบบว่า ไม่ใส่ชื่อให้หมดเลย แต่ถ้า แต่บางคนอาจจะอยู่ใน end credit นะ ถ้าเกิดแบบว่า นั่นแหละ ถ้าเกิดผมอยากใส่ โอเคผมว่าผมควรจะลง stream ไปพักได้แล้วนะคะทุกคน วันนี้มาแค่ 20 นาทีพอก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาใน live stream นี้เนาะก็ จริงๆอันนั้นนะกระดานตั้งใจจะแกล้งด้วยนะนั่นโอ้โหทำไมมีแต่คนจะแกล้งโจ เดี๋ยวค่อยไปเมากันต่อใน Discord ละกันก็เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน ก็ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาใน stream นะฮะ ก็อย่าลืมทานข้าวเช้า พักผ่อนเยอะๆแล้วก็ วันนี้วันศุกร์แล้วก็ทำงานให้สนุกสนานแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมไปเที่ยวพักผ่อนกันด้วยนะฮะฝากเที่ยวเผื่อโจได้ก็บ๊ายบายครับผมโชคดีฮะ บ๊ายบายฮะ